คุยกับอาดวงดาวจารุจินดานิดนึงก็แล้วกันคุณอาดวงดาวเนี่ยแกรักแล้วก็ผูกพันกับน้องเบสคำสิงห์มากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเล่นละครด้วยกันมีความผูกพันเหมือนลูกเหมือนหลานกันจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ อืม เออ
เหตุผลก็เพราะว่าอาดาวกับน้องเบสเล่นละครเป็นยายกับหลานกันแล้วก็สนิทกันเหมือนครอบครัวด้วยทุกครั้งที่เจออาดาวโผกอดแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เออ นี่ไงโอ้ยเอ็นดู อื ม
สนิทกันจริงนะไปเดโมเอออาดาวเนี่ยบอกว่าได้ติดตามข่าวน้องมาตลอดค่ะสงสารแล้วก็เห็นใจเบสมากเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าน้องเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะที่รักครอบครัวมากๆทำงานหนักปลดหนี้ให้กับที่บ้านตลอดดังนั้นข่าวที่ว่าเบสอกตัญญู
ค่ะ อืม เออ
อันเนี้ยอาดวงดาวบอกเลยว่าไม่จริงจ้ะเป็นไปไม่ได้ก็อยากให้เบสเนี่ยเจอผู้ชายดีๆด้วยแล้วก็จริงใจไปฟังเสียงของอาดาวกันค่ะ
เออ
ไม่ได้เจอหลานเลยแต่ติดตามในไอจีหลานตลอดแต่เชื่อว่าไม่ว่าใดๆก็ตามเบสจำคำป้าไว้นะ หนูจะผ่านทุกเรื่องเพราะหนูเป็นเด็กดีความกตัญญูและสิ่งที่หนูกระทำในแต่ละวันจะเป็นสิ่งเป็นเกราะปกป้องคุ้มครองชีวิตของหนู ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น บอกบอกตลอดแล้วอวยพรหลานตลอดเวลาเลยแล้วเขาเป็นเด็กดีน่ารักอ่ะเขาก็ทำจนเต็มที่สุดกำลังในชีวิตเขาแล้วอ่ะใช่ไหมเออให้กำลังใจน้องค่ะไม่เป็นไร
ไม่ต้องมีแฟนหรอกนะคะเขาบอกว่า เป็นน้องเบส
เดี๋ยวถึงเวลามาเอง
อ่ะดาวช็อต feel นิดนึงเออ
อาดาวฉันจะตอบยังไงดีล่ะเนี่ยเออนะคะ
เออ
ส่วนเรื่องงานของอาดาวตอนนี้ค่ะดีใจมากเลย
ค่ะ อืม
มีทั้งละครมีทั้งงานอินฟลู
โอ้
นะคะ
งานเดินแบบถ่ายแบบ
รีวิวกันแบบไม่พักเลยไม่หวาดไม่ไหวเลยใดๆเนี่ยอาดาวฝากขอบคุณที่ทุกคนยังรักกันนะคะแล้วก็เอ็นดูนักแสดงอาวุโสวัยเจ็ดสิบสามปีคนนี้
อืม โห
เพราะว่าอะไรเพราะว่าความรักความเมตตาจากแฟนๆละครทุกคนเนี่ยมันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ
อืม
ต่ออายุให้อาดวงดาวอยู่ในวงการไปอีกนานๆเลยจ้า
คือมันดีมากอะแจ็คมันมีความสุขแล้วมันมันทำให้เราอะมันยังมีคุณค่าในตัว
ต่อชีวิตคุณอาด้วยนะ
ถูกถูกเจ็ดสิบสามนะลูกเจ็ดสิบสามแล้ว
คุณอาแข็งแรงเดินเหินไปหนุนมันนี่มันมีความสุขอะ
ดูแลตัวเองคือจริงๆแล้วอะดูแลตัวเองเพื่อจะมาทำงานที่ตัวเองรักคือเล่นละครเพราะฉะนั้นกายพร้อมใจพร้อมคือสมองเราก็ต้องแบบ อ่าตัวเราก็ต้องแข็งแรงใช่
ตบมือให้คุณอาดวงดาวด้วยเจ็ดสิบสามแล้วอ่ะ
อืมจริงนะคะใดๆคือร่างกายแข็งแรงอ่ะเลิศที่สุดค่ะ
อืม แม่